กศน.อำเภอเจาะไอร้อง สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดนราธิวาส ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขทุกท่าน กศน.อำเภอเจาะไอร้อง ตั้งอยู่ที่หมู่ 1 ตำบลจวบ อำเภอเจาะไอร้อง จังหวัดนราธิวาส อยู่ภายใต้การบริหารงานโดย นายแวดา โอสามะ ครูรักษาการในตำแหน่ง ผอ.กศน. อำเภอเจาะไอร้อง และนายมัสยูตี ลาเตบือริง ครูอาสา กศน. เป็นผู้รับผิดชอบโครงการ ข้อมูลครูและนักศึกษา กศน.อำเภอเจาะไอร้อง ครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 13 คน และนักศึกษา จำนวน 578 คน จากสถานการณ์ยาเสพติดที่อยู่รอบๆ สถานศึกษาของ กศน. อำเภอเจาะไอร้อง ตลอดจนนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ด้านการป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดนั้น กศน.อำเภอเจาะไอร้องจึงได้กำหนดแนวนโยบายดำเนินงาน เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข กศน.อำเภอเจาะไอร้องจึงได้กำหนดแนวนโยบายดำเนินงาน เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยสถานศึกษาได้มอบหมายให้คณะทำงานมีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบสรุปผลการดำเนินงานตามเกณฑ์การประเมิน โดยมีผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการของ กศน.อำเภอเจาะไอร้องดังนี้ 1 มาตรการด้านการป้องกัน ข้อ 1.1 สถานศึกษาได้มีการดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว กศน.อำเภอเจาะไอร้องเล็งเห็นความสำคัญของปัญหายาเสพติด ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญของชาติ ซึ่งผลจากการประเมินห้องเรียนสีขาวของ กศน.อำเภอเจาะไอร้องปรากฏว่า มีผลการดำเนินงานอยู่ในระดับดีเด่น 1.2 การจัดการเรียนการสอนตามแนวทางการจัดการเรียนรู้การสร้างภูมิคุ้มกัน เน้นการจัดการเรียนการสอนที่มีการบูรณาการเรื่องยาเสพติดทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ เนื่องจากนักศึกษากำลังอยู่ในช่วงวัยรุ่น มีความอยากรู้อยากลอง ตามเพื่อนและมักแก้ปัญหาไปในทางที่ไม่ถูกต้อง รู้เท่าไม่ถึงการณ์ 1.3 การจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด โดยการบูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ การมีส่วนร่วมจากหน่วยงานภายนอก ภาคีเครือข่ายต่างๆ และเน้นการพัฒนาทักษะชีวิตเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ 1.4 สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท กศน.อำเภอเจาะไอร้องได้จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ต่างๆ เช่น กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมด้านศิลปะ ดนตรีกีฬา กิจกรรมค่ายส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรม จิตอาสาผู้บำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมลูกเสือต่อต้านยาเสพติด เป็นต้น 2 มาตรการด้านการค้นหาข้อ 2.1 การจัดทำข้อมูลนักศึกษารายบุคคล กศน.อำเภอเจาะไอร้อง มีการเยี่ยมบ้านนักศึกษา 100% มีการคัดกรองนักศึกษา การประเมินแบบต่างๆ ของระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อจะได้รู้จักนักศึกษาอย่างแท้จริง 2.2 การสุ่มตรวจปัสสาวะของนักศึกษากลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กศน.อำเภอเจาะไอร้องจะมีการสุ่มตรวจปัสสาวะของนักศึกษาอย่างน้อยภาคเรียนละ1ครั้ง ในวันปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ของทุกภาคเรียน โดยมีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลเจาะไอร้อง เพื่อเป็นการตรวจหาสารเสพติดในตัวนักศึกษา 2.3 การคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้ากศน.อำเภอเจาะไอร้อง มีการคัดกรองสำรวจสภาพการใช้ยาเสพติดภาคเรียนละ1ครั้ง ซึ่งพบว่านักศึกษาส่วนใหญ่ของกศน.อำเภอเจาะไอร้องอยู่ในกลุ่มปลอดสารเสพติด สำหรับกลุ่มติดและกลุ่มค้ายังไม่พบจำนวนนักศึกษาใน2กลุ่มนี้ 2.4 การรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติด กศน.อำเภอเจาะไอร้อง มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดภาคเรียนละ1ครั้ง ให้แก่ผู้อำนวยการสถานศึกษา โดยครูที่ปรึกษาและนักศึกษาแกนนำจะคอยสังเกตพฤติกรรมนักศึกษา แล้วรายงานข้อมูลนักศึกษาของตนมาที่งานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อทำการสรุปข้อมูลเป็นของสถานศึกษา 3 มาตรการด้านการรักษา 3.1 สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่น ซึ่งกศน.อำเภอเจาะไอร้องมีการกำหนดนโยบายแต่งตั้งคณะกรรมการบำบัดรักษา กำหนดขั้นตอนการบำบัดรักษา มีเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ สถานศึกษาได้มีการค้นหาผู้ใช้สารเสพติดพบว่าไม่มีการบำบัดนักศึกษาที่เสพยาเสพติดและนักศึกษากลุ่มเสี่ยง ทั้งนี้ครูแกนนำและนักศึกษาแกนนำมีการพูดคุย ให้คำปรึกษา และใช้วิธีการที่ทำให้นักศึกษาเกิดแรงผลักดันที่จะไม่เข้าเกี่ยวกับยาเสพติด 3.2 การดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา กศน.อำเภอเจาะไอร้อง มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์และมีการจัดตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน โดยมีครูแนะแนวที่มีความเชี่ยวชาญในการให้คำปรึกษาคอยพูดคุยให้กำลังใจ รับฟังปัญหาของนักศึกษากลุ่มเสี่ยงเน้นการเสริมแรงทางบวก ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในช่วงพักเที่ยงหรือในช่วงเลิกเรียนซึ่งพบว่านักศึกษากลุ่มเสี่ยงมีจำนวนลดลง 4 มาตรการด้านการเฝ้าระวัง 4.1 สถานศึกษามีตู้แดง เสมารักษ์ หรือช่องทางแพลตฟอร์มในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน มีขั้นตอนดำเนินงานที่ชัดเจน มีบันทึกการรับเรื่องต่างๆ และมีการรายงานผลการดำเนินการแก้ปัญหา 4.2 สถานศึกษามีการจัดตั้งชมรมชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด มีคณะกรรมการดำเนินงานชุมนุมเสมารักษ์ และมีการประชาสัมพันธ์ ให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดใน Facebook Fanpage 5 มาตรการด้านการบริหารจัดการ 5.1 สถานศึกษามีนโยบายยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขที่มีประสิทธิภาพครอบคลุมการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ 5.2 สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน มีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข 5.3 สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย 5.4 สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ 5.5 สถานศึกษามีการกำกับติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน